พี่กันคะเพิ่งเปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ครับเปิดเทอมได้2 วันนะครับผมก็ไปเรียนมาเมื่อวานวันแรก
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับได้เจอรุ่นน้อง <laughs> ก็เรียนกับรุ่นน้อง ก็วันแรกยังชิวๆอยู่ครับผม
เออเออ
ครับ
เมื่อกี้เหมือนเราพูดเหมือนเราเขินหรือเปล่าที่ไปเรียนกับรุ่นน้องอะไร
ก็เขินนี่ครับผมเพื่อนๆผมจบหมดแล้ว <laughs> ก็ ไปเรียนกับรุ่นน้องปีตอนนี้รุ่นน้องเป็นประมาณปี3แล้วก็เหลืออีกปีหนึ่งถึงเราถึงจะจบเหมือนกันครับผม
ค่ะ ก็คืออีกปีหนึ่งนี่คือเราจบแน่นอน
อีกปีหนึ่งจบแน่นอนครับ
กดดันไหมคะพอเรียนกับรุ่นน้องแบบ
ไม่กดดันนะครับแล้วก็แบบเรียนไปแล้วก็มีความสุขที่เราได้เรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะครับซึ่งถือว่าเราก็พยายามแบ่งเวลาให้ดีที่สุด
ช่วงนี้งานก็เยอะ
ใช่คนนี้งานเยอะมาก
เรียนก็ต้องเรียน
ครับผม
ความรักอีก
ความรักยังไม่คิดครับผมตอนนี้
การที่แบบว่าสนิทกับน้องชายฉัตรนะคะ
<laughs> เข้าทางน้องผมเห็นในข่าวแล้วนะครับจริงๆเราไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่เกี่ยวกับการจะเข้าไปทางน้องหรืออะไรคือว่า ได้เจอกับน้องชายของฉัตรบ้างนะครับบางทีก็เราเคยโทรไปหาฉัตรแต่ว่าบางทีเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยบอลก็รับโทรศัพท์ก็เคยคุยกันบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงกับสนิทกันมาก แล้วก็เจองานล่าสุดคืองานรับปริญญา
ค่ะก็คือเราไปงานรับปริญญาน้องเขาหรือว่ายังไงคะ
งานรับปริญญาของฉัตรครับแต่ว่าน้องเขาไปถ่ายรูปให้ก็เลยได้คุยกันมากเล็กน้อยครับ
เตะบอลอะไรบอยๆแมนๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับ
สนิทกันระดับ
ไม่ถึงสนิทกันมากก็คุยกันแบบว่าถามสารทุกข์สุขดิบกันเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
หรือว่าเป็นที่ปรึกษาของเราหรือเปล่า
ไม่มีไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ได้ไม่มีเบอร์ติดต่อกันด้วยครับผม
เห็นเขาบอกว่าเหมือนฉัตรฝากฝังให้เราดูแลน้องด้วยในเพื่อแบบเป็นผู้ชายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับคือฉัตรจะปรึกษามากกว่าว่าถ้าเกิดว่า เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาจะทำยังไงก็คือเหมือนกับว่ามองในมุมผู้ชายฉัตรก็เลยเลือกถามกันเพราะว่ากันเป็นผู้ชายเหมือนกับที่บอลเขาเป็นมาก่อนก็คือบางทีอาจเจอเรื่องเหตุการณ์ที่แบบว่าบางทีผู้ชายเคยเจอเรื่องแบบนี้มาจะทำยังไงก็เลยแบบถามเรา
เราก็เลยแซวว่าตอนนี้เรื่องรักนี่คือผ่านฉลุยอยู่แล้วแหละ
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับเรื่องผ่านฉลุยเลยฮะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อย่างเงี้ยคือเข้าทางครอบครัวได้เต็มเต็มเลยไหมน้องกันแบบ พ่อคุณแม่และน้องอีก
<laughs> จริงๆแล้วผมเข้ากับคนอื่นเข้ากับคนง่ายอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะเข้ากับเพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามที่บางทีเจอครั้งแรกเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบ มนุษยสัมพันธ์ดีบางทีเราก็เข้าไปทักทายท่านสวัสดีท่านแล้วก็แบบว่าเป็นมิตรกับทุกคนนะครับคือเราคิดดีแล้วรู้สึกว่าคนอื่นที่เขาเห็นเราอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าเขาเห็นเราแบบพูดจาสุภาพอะไรเงี้ยเขาจะรักเราไปด้วยจริงๆผมเข้ากับคนง่ายทุกคนอยู่แล้วครับ
หน้าตาน้องฉัตรก็รออยู่ไม่ชักชวนแบบว่าเข้ามาประกวดเข้าวงการอะไรอย่างนี้
อันนี้แล้วแต่ฉัตรครับผมไม่รู้ครับ
โอเคฉันได้เจอฝั่งคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเราบ้างหรือยัง
อะไรนะ
ฉัตรเขาเจอคุณพ่อคุณแม่เราบ้างหรือยัง
ไปเยี่ยมสุพรรณ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเคยเจอหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็ล่าสุดก็คงจะเป็นงานคอนเสิร์ตของกันคอนเสิร์ตกันแมนโชว์ที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเดี่ยวก็ได้เจอกันหลังคอนเสิร์ตจบก็ไปสวัสดีเล็กน้อยครับผม
พาทัวร์สุพรรณแล้วเนาะ
ยังไม่เคยพาไปเลยครับยังไม่เคยพาฉัตรไปครับผม
โอเคค่ะ
อะไรนะ
คุณพ่อคุณแม่มีคอมเมนต์กับฉัตรว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้คอมเมนต์นะฮะคือคุณพ่อก็แบบว่าก็ชอบดูละครเขาแต่คุณแม่ก็จะแบบว่า อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอะไรเงี้ยแม่จะเป็นคนแบบหวงจะเป็นคนหวง ใช่ครับล่าสุดได้พาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวน้องชายไปเที่ยวทะเลมาประมาณ 3-4 วันครับก็เป็นการ พักผ่อน ในการเติมพลังในการทำงานเราด้วยก็คือว่าเราขอคิวตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับเราก็เพิ่งได้หยุด4 วันที่ผ่านมาครับ
แต่ทริปนี้ไม่ได้ควงสาวฉัตรไปด้วยเนาะ
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปครับ
แต่ครอบครัวเรา
มีแต่ครอบครัวครับ
อ่ะเห็นว่าจะมีละครเวทีด้วยใช่ไหมคะการ
ละครเวทียังไม่แน่ครับยังไม่ confirm ว่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่ว่ามีแน่นอนอยู่แล้วครับ
อยู่ในช่วงคุยกันอยู่
ใช่ครับผม
เล่นรับบทเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องรอติดตามครับอันนี้ยังไม่ confirm ครับผม